คิวมา อือหือ อุ้ยสามตัวแล้ว โอ้โหช่องเหลือโคตรเยอะได้ลุ้นอยู่นะ มาไหมมาแล้วครับโอเคสวยงามฮะยัง เอ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โหสี่สิบแปดบาทไอ้เหี้ยน้ำเงินดอกนี้มาเจ็ดร้อยยี่สิบเอ้า scatter ตกมาเฉย สวยงามฮะ มาแก้ตัวหน่อยดิ กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็มาเจอกันอีกเช่นเคยกับเฮียตีนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกมสาวถ้ำก็ อี พี ที่เท่าไหร่ละวะเพื่อนน่าจะ <laughs> ช่างมันละกันเออวันนี้อยู่ที่ทุนเก้าสิบบาทนะครับผมใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอ่อ กลุ่ม Telegram ใครที่ยังไม่เข้าก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมมาฮะ ลุยเลยฮะมาดิ ลุยเลยลุยเลย ไปครับผม มาครับมาครับคิวดอกนี้เต็มปอดไปนะ <laughs> เออ ไปครับผมมาลุ้นกันวันนี้อื้อหือหน้าม่วงมาเออ ยังไงเหลือสี่สิบแล้วนะ ยังไงดีเออหน้าม่วงมาอยู่เคสวยงามฮะวายมารอน่าจะได้ดอกเขียวสวยงามดอกเขียวดอกนี้สองร้อยแปดสิบแปดบาทนั้นเพื่อนแล้ววายมาต่อโอ้โหสวยงามครับหนึ่งร้อยแปดสิบมาดิครับ big win แรกมาแล้วครับเออ combo นี้สวยงามอยู่
Tócame y baila conmigo.
จัดไปครับจัดไป มา ไปครับผม ลุยกันต่อครับห้าร้อยแล้วนะมาดิดอกเขียวสวยงามหน้าม่วงหน้าม่วงมาสวยงามฮะสามสิบบาทเชี่ยน้อยจังวะได้อยู่ดอกฟ้าดอกน้ำเงินก็มาขอเคอุ้ย scatter scatter อีกตัวเดียว scatter ไม่ได้โอ้โหเชี่ยเสียดาย ช่องเหลือเยอะอยู่นะ หรือว่ามันชอบช่องน้อยๆวะ ยังไงดี ไปโอเคเพื่อนไม้ยี่สิบบาทนะครับผม ลุยฮะ สามสิบรอบเหมือนเดิมนะ มาครับโอ้โห scatter เฉียดไปอีกสามตัวนะ สิบมาสิบมาสวยงามฮะยี่สิบบาทครับผม ได้อยู่ ยังได้อยู่โอเคไปครับผม โอ้โห เอาเอมา โอ้โหวายมาอย่างสวยแต่ไม่ได้นะ ไปฮะ อื้อหือโอ้โหได้อยู่สิบมาสิบมาสวยงามเปิดช่องไปเพื่อนเจเจเปิดช่องเจเปิดช่องไป combo นี้ว่ายังไง combo นี้ว่ายังไงยังมาอยู่ดอกเขียวมาหรือเปล่าดอกเขียวยังมาอยู่โอ้โหอีกสี่ร้อยยี่สิบครับผม โอเคสวยงามครับ combo นี้ถือว่าสวยอยู่ ไปครับผม มาดิเออ ยังไงสวยงามครับหน้าม่วงมา เคมาต่อสวยงามฮะ มาดิ โอ้โห scatter น่าลุ้นอยู่นะอือหือโอเค ไปครับผม ไง scatter มาเปล่า scatter มาเปล่า โอ้โหเงียบกริบ ไม่ถึงพันวะ ไปฮะลุยต่อนะยังอยู่กันที่ไม้ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับผม มาสิ้นเดือนช่วงสิ้นเอ่อ วันสิ้นเดือนแบบนี้ยังไงดี สำหรับสาวถ้ำของเรา โอ้ยยังไงมาดิเออ คิวมาอือหือ เฮ้ยสามตัวแล้ว โอ้โหช่องเหลือโคตรเยอะได้ลุ้นอยู่นะ มาไหมมาแล้วครับโอเคสวยงามฮะยังเปิดอยู่ยังช่องยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่สวยงามสี่ตัว สี่ตัวก็อุ่นใจแล้วเออมาฮะสิบรอบมาลุ้นกันครับกับไม้ยี่สิบนะ โอ้โหดอกแรกก็ว่าวไปแล้วโอ้โหดอกที่สองก็ว่าวอีกอย่าบอกนะอย่าบอกนะสวยงาม ปั๊มคูณไปก่อนโอ้โหเอไม่เข้า เออดอกเขียวมาช่องแรกสวยงามฮะ ดอกน้ำเงินช่องแรกว่าไงโอ้โหไม่มาว่ะเชี่ยคูณแปดแล้วไป ลุ้นกันมาดิเออปั๊มคูณไปก่อน สวยงามฮะ ไปครับเคมาสวยดอกนี้วายมารอดอกน้ำเงินได้อยู่ดอกน้ำเงินร้อยสี่สิบครับผม อือหือ ไปฮะ โอ้โหอีกสองรอบ เรียบร้อยเรียบร้อยฮะโอ้โหเหงาจัด เหงาไหมถามว่าเหงาไหมก็เหงาอยู่แหละห้าร้อยสี่บาทเพื่อนโอ้โหไปครับผมโอ้ย scatter เฉียดไปเมื่อกี้ น่าจะได้เล่น ไม้สี่สิบอยู่หรือเปล่ายังไง เออน่าจะได้อยู่ สวยงามฮะ คอมโบไป คอมโบไปโอ้โหหน้าทองข้างบนเชี่ยโอ้โห หน้าทองสี่ตัวเลยนะข้างบนนะแต่ไม่ได้นะ มาเพื่อนๆไม้สี่สิบครับผม โอเคลุยฮะ มาคูณสามแล้ว โอ้โห เอาสุดปอดไป สิบมาโอ้โหเอ้ยขอสิบก่อน ขอสิบเปิดช่องโอ้โห ไม่เปิดช่องเลยมาดอกเขียวสวยงามดอกเขียวร้อยเก้าสิบสองบาท อ้าวโหยังได้อยู่อีกเก้าสิบหก ได้อยู่ครับดอกนี้เจ็ดร้อยหกสิบแปดเอ้ามาดิก็มาดิครับขอดอกเขียวหน่อย สวยงามฮะเออร้อยสี่สิบสี่มีต่อไหมโอ้โห เสียดายว่ะไม่คอมโบยาวๆไปโอ้โหวายมารอแล้วเมื่อกี้นะ มาได้อยู่ได้อยู่ดอกนี้มาอีกร้อยยี่เอ้ยหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม ไปครับ มาอื้อหือหน้าม่วงสามตัวเลยเชื่อ วายมาแล้ววายมาแล้วดอกนี้คอมโบ คอมโบไปโอ้โหดอกน้ำเงินมา โอ้โห ไปเพื่อนๆลุยกันต่อครับผมยังอยู่กันที่ไม้สี่สิบนะ อือหือดอกนี้เจ็ดร้อยหกสิบแปดสวยงามฮะ โอ้โหน่าจะคอมโบยาวๆหน่อยนะโอ้โหเสียดายว่ะ ที่เงียบนี่คือไม่มีอะไรจะพูดนะเพื่อน มันไม่แตกเออ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร อ่ะ อุ้ยเขียวดอกนี้สวยครับสองร้อย มาต่อโอเคโอ้โหหน้าทองไอ้เชี่ยได้โคตรเยอะหน้าทองคิวช่องแรกไหมโอ้โห เชี่ยหน้าทองได้อย่างเยอะเลยเมื่อกี้สามสี่ตัว มา big win มาอีกเก้าร้อยยี่สิบหกบาทครับผม ไปเพื่อนมาดีสิบมา โอ้โห มาเพื่อนไม้แปดสิบแล้วกันครับ มาฮะมาลุ้นกัน มาลุ้นกันกับไม้แปดสิบ scatter เฉียดไปแล้วหนึ่งรอบ สิบมาโอ้โหไม่ได้ อุ้ย scatter มาไหม ยังไง เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับโอ้โห มาลุ้นกันครับ อือหือ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหสามรอบว่าวหมด สี่รอบเลยเชื่อ ห้ารอบโอ้โหไม่ได้เลยกูจะบ้าตายหกรอบอือหือฟรีจริงๆ โอ้โห มามึงคอมโบให้กูหน่อยดิโอ้โหไอ้เชี่ย โอ้โหเลยเชื่อ เรียบร้อยแห้งจัด เอ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โหสี่สิบแปดบาทไอ้เหี้ย กูถามจริง โอ้โห เออเอาดอกนี้แปดร้อยมาหน้าแดงมา ไอ้เชี่ย free spin ได้สี่สิบแปดบาทกูเหลือเชื่อ มาดิครับ combo นี้วายมารอแล้วสิบเปลี่ยนเป็นวายด้วยนะสิบเปลี่ยนเป็นวายมาต่อครับผม ดอกนี้ได้อยู่มาดิ มาดิโอเคสวยมีอีกไหม อืมโอเค combo นี้ไม่เก้าร้อยครับผมไอ้เหี้ยเหงาเลย scatter เมื่อกี้ free spin เมื่อกี้โอ้โหดอกน้ำเงินดอกนี้มาเจ็ดร้อยยี่สิบเอ้า scatter ตกมาเฉย สวยงามฮะ มาแก้ตัวหน่อยดิ ไอ้เหี้ย free spin ได้สี่สิบแปดบาทกูเหลือเชื่อ มาดิมาดิโอเคขอดอกเขียวโอ้โหดอกน้ำเงินได้อยู่วายมารอด้วย มาดิครับมาดิครับดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบมา เออ โอ้โหมา รอบนี้เหมือนจะสวยรอบนี้เหมือนจะสวยครับมาอีกสองร้อยสี่สิบ อือหือ ยังไง มาดิโอเคขอคิวโอ้โหดอกเขียววายเชี่ย อือหือ เอาดิคูณสิบสี่แล้วอีกสามรอบ อีกสามรอบมาอยู่อีกหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม อีกสองรอบมา สวยงามเคดอกนี้หนึ่งพันยี่สิบสี่บาทเอา เอาเรื่อง ดอกสุดท้ายยังไงเรียบร้อยฮะเออมันต้องงี้ดิวะไอ้เชี่ย ไม่ใช่เชี่ยอะไรเข้าสี่สิบสี่สิบแปดบาทกูจะบ้าตาย มาอีกสิบรอบโอ้โหหน้าแดงหนึ่งร้อยฮะ ไปครับผม ไปฮะ ไปฮะ โอ้โหโอ้โหหมุนทิ้งยับยับ หมุนทิ้งยับยับโอเคเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็จบที่ หกพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับผมก็เอ่อเพื่อนๆที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะเพื่อนๆเออก็เลื่อนลงไปตรงคอมเมนต์นะเออแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันเนาะเอ่อสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับโชคดีมีชัยในวัน เอ่อสิ้นเดือนแบบนี้นะครับเฮงๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ